นี่ตาทำอะไรอ่ะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกไม่เห็นหรือไงว่ากูแก่แล้วก็ยังไม่ลุกให้กูนั่งอีก ยังมีหน้ามากรีดกราดอีกกูรำคาญเว้ย ยังจะมาทำหน้าโง่อีก คนอะไรก็ไม่รู้ไม่มีน้ำใจกันซะเลยไอ้พวกเด็กสมัยนี้ ไม่ไหวจริงๆเลย โอ้โหมันขับรถยังไงวะปวดหมดเลยหัวกู จอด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  เฮ้ยเปิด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 ดิ
เอาลุงมีหยังครับ
มีหยังบอก ไอ้ห่าขับรถภาษาอะไรวะมึงไปเรียนจากโรงเรียนอนุบาลไงวะ
เอาลุงต่อยผมมีหยังดิ
เฮ้ย
ต่อยทำไมอ่ะ
อะไรของมันวะขับรถยังไงของมัน ดูแต่ไม่รู้จักซะแล้วกูเป็นใคร เฮ้ยพากันลงไปให้หมดเลย
เอ้าตามาเตะหูฟังหนูทำไมอ่ะ
อะไรใครเตะมันกระเด็นออกไปเอง
คนแก่อะไรวะแก่มาไม่เห็นหน้าเคารพเลย
เออจริงคนแก่ที่จะทำอะไรก็ได้เหรอดูดิถอดรองเท้านั่งด้วยเหม็นก็เหม็น
ไม่มีมารยาท
โอ้โอ้ โอ้เจ็บหัวใจจังเลยโอ้สงสัยหัวใจจะวายแน่ๆเลยโอ้ย เฮ้ย ไม่มีใครพอที่จะมีเงินในกระเป๋ากางเกงกันบ้างหรือไงวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่นะเงินกู เฮ้ย
คุณตาคะอย่าวิ่งตอนรถกำลังวิ่งอยู่สิคะ ทุกคนช่วยคุณตาด้วยค่ะคุณตา
เฮ้ยอย่า